ทำไมถึงคิดขนาดนั้นเลย
คือเอางี้ละกันคือหลังจากที่เรากลับมารักอะเอาจริงพี่อะปีที่แล้วเพิ่งกลับมาดูแลตัวเองกลับมารักตัวเองจำได้ใช่ไหมปีที่แล้วปีต่อก่อนก่อนนั้นแล้วก็แบบไม่ได้แบบเหมือนดูแลตัวเองอะเหมือน
เออ อ่า
easy แบบอะไรก็ได้ง่ายๆอะไรเงี้ยแต่ทีนี้มันจะมีอยู่แบบ moment หนึ่งแล้วเรารู้สึกว่ามีเพื่อนๆก็ทักอย่างเงี้ยแบบเฮ้ย คือแบบทำไมมันเริ่มไม่ค่อยดูแลตัวเองแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือ เขาเชื่อว่าเรา ดูแลตัวเองได้ดีกว่านี้แล้วเหมือนพี่เหนื่อยอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยมีจุดที่เราพลิกแล้วแบบเหมือนว่าเฮ้ยเราต้องกลับมารักตัวเองแล้วนะ กลับมารักตัวเองเมื่อไหร่ที่เรากลับมารักตัวเองเสร็จปุ๊บอะเราก็เริ่มดูแลในเรื่องของร่างกายจิตใจเพราะที่ผ่านมาเราดูแลคนอื่นมาเยอะละ
ครับ
รักคนอื่นมาเยอะมากๆจนลืมดูแลตัวเองลืมรักตัวเองทีนี้พอเรากลับมารักตัวเองอะมันกลายเป็นแบบเฮ้ยเราติด ความอิสระ
เสพติด
ใช่ไอพี่เข้าใจแล้วเวลาที่คนพูดว่าแบบเหมือนติดการเป็นโสด
ดี
แบบเคยใช่ไหมคือมันไม่เคยเหรอ
เพราะไม่เคยมีผัว
ไม่เคย ไม่เคยโอ้
ไม่เคยมี
ฟ้องนะ
เอาฟ้องเหรอ
ฟ้อง
ไม่คือแบบติดการเป็นโสดคือมันอิสระที่เราจะทำอะไรก็ได้จะไปไหนก็ได้ไม่มีการหึงไม่มีการหวง ไม่มีการเครียดแล้วเราจะไปเจอเพื่อนคนนี้เราจะนัดเจอเพื่อนคนนี้เราจะนัดเจอเพื่อนคนนี้คือสังคมเรากลับมาจากที่เราแบบเพื่อนบอกว่าพี่หายหัว แล้วแบบว่าไม่ไปแบบเวลาคนดันเจอกันพี่ก็จะแบบไม่ว่างวันนี้ต้องอยู่อะไรอะไรอย่างเงี้ยคือ
คือสังคมเดิมๆเรากลับมา
ใช่คือจริงๆแล้วคือพี่ก็ยังติดต่อกับสังคมเดิมๆนั่นแหละแต่ว่าเราเจอกันมากขึ้นพอเราเจอกันมากขึ้นมันมีปฏิสัมพันธ์ที่มากขึ้น
อืม
แล้วเรารู้สึกเรามีความสุข เข้าใจแล้วการที่รักตัวเองมากๆแล้วมีความสุขมันเป็นแบบไหนเมื่อก่อนไม่เคยเข้าใจนะ
ครับ
ตอนนี้เข้าใจว่าบางคนน่ะเลือกที่จะเป็นโสดเพราะว่าเรามีความสุขกับที่ตัวเองเป็นและถ้าเกิดมันมีคนเข้ามาแล้วไม่ทำให้เรามีความสุขอย่างที่เราเคยเป็นหรือมากกว่าเดิมอ่ะมันไม่มีความสุขเลยไม่ใช่ไม่ลองลองมาแล้วไม่
เข้าใจแล้ว
work เฮ้ย
ที่บอกว่าข้อดีที่หายหัวไปเพราะหายไปรักคนอื่น
no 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 มันก็ไม่ได้หายไปรักคนอื่นหรอกเรามีอะไรของเราที่ต้องทำแต่เพียงเราขี้เกียจที่จะออกไปนู่นไปนี่
ไปเข้าสังคมไปเจอคน
ไอที่ตอนนั้นเนี่ยคือเราใช่เรารู้สึกแบบเราอยู่ตรงนี้เราพอละเราพอเพียงจริงๆคนเรามันไม่ได้เหมือนว่าพอ เข้าใจคำว่าพอเพียงนะแต่พอเพียงได้แต่ต้องรักตัวเองด้วย มันต้อง balance ได้อย่างเงี้ย
นอกจากจะถามความรักตัวเองเนี้ยเรื่องการเปลี่ยนแปลงของตัวเองเนี่ยไปลงใบหน้าเราก็คือตั้งใจทำเลยใช่ไหมครับเมื่อปีที่แล้วเลย
ใช่แล้ว
อะไรที่ทำให้ตัดสินใจว่าฉันจะต้องกลับมาแบบว่า
ใช่
แบบแซ่บอะไร
พุ่งฟู
กลับมาซะใช่ไหมก็นี่แหละมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ว่าเราแบบเอ้ยเรารักคนอื่น จนลืมรักตัวเองอ่ะนั่นแหละแล้วก็เริ่ม
อันนี้คือเราอยากทำเองเหรอครับ
ใช่
มันเริ่มจากอะไรก่อนครับที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะ modify ให้กลับมาแบบว่า เป็นคนใหม่ที่ทุกคนรู้สึกว่า
เวลาสมมติว่าเราเชื่อใจใครมากๆแล้วเราเคยไหมเคยที่เราเจอแล้วโดนหักหลังอ่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทุ่มเทกับใครสักคนหนึ่งแบบมากๆแล้วเราโดนหักหลังประมาณนั้นน่ะมันเป็นเหมือนความรู้สึกแบบนั้นน่ะแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราทุ่มเทกับคนอื่นมาก
ครับ
จนไม่ได้แบบเหมือน
ดูแลตัวเอง
ก็คือโดนหักหลังจนหมดหวัง
นั่นแหละ มันก็ไม่ได้โดนหักหลัง
<laughs>
มันไม่ได้มี situation แบบนั้นไม่ได้มีสถานการณ์แบบนั้นหรอกคือเปรียบเทียบ
เออ
แต่แค่รู้สึกความรู้สึก
เออ
แบบนั้น มันเป็นเปรียบเทียบว่าแบบเราลืมดูแลตัวเองมานานเกินไป
แล้วเราไม่กลัวหรอกครับ
กลัวอะไรอะ
เพราะว่า กลัวเรื่องเกมหรือศัลยกรรมเพราะว่าหนึ่งขออนุญาต เราก็แบบเนาะ
อายุมาก
เออ
อ่ะ
ขออนุญาต
ที่รัก
ขออนุญาต
เห็นไหมมันร้ายกว่าเห็นปะ
ห มายถึงแบบหลายๆคนกลัวไงครับเรื่องขึ้น
อ่ะจริงๆๆพอจะตัดสิน
เออ
ไม่เลยเขาเรียกอะไร
ใจว่า
เขาบอกว่าคนอายุเยอะจะหายนาเช้ากับผิดแบบ
อายุ ไม่เลยของพี่ไม่ถ้าเกิดตามในอินสตาแกรมพี่อ่ะคือแบบสมมติว่าอย่างจมูกใช่ไหมพี่ทำวันเสาร์ใช่ไหมคะ
เออ พี่หรือทำอะไรมาบ้างครับ
พี่ทำจมูกกับดึงหน้าแค่นั้นยังไม่ได้ทำอย่างอื่นแต่จะมี
อ๋อ อ๋อจะมีแพลนเหรอ
<laughs> อยากทำอย่างอื่นต่ออย่างนี้
อ๋อ ขอเล่าให้ฟังหน่อยครับ
แล้ว อย่างจมูกอ่ะก็คือพี่ทำวันเสาร์ใช่ไหมวันอาทิตย์เอาจากโรงพยาบาลเอาเฝือกออกเอ้ยไม่ใช่ เอาเฝือกออกวันอังคาร
เอาได้
ตัดไหมตัดไหมตัด
เอาได้
ได้ใหม่
ไหม
ยังไม่ใช่ตัดไหม
เอา
ไม่รู้ไงไม่ได้
เขาเรียกอะไรเอาแกนอะไรออกวันอังคารให้หายใจได้เอ้ย วันอาทิตย์
อ่า
แล้วก็กลับบ้านแล้วก็จะใส่เฝือกอ่อนไว้แล้วก็เฝือกออกวัน อังคารส่วนจริงๆพี่ไปคาเฟ่ตั้งแต่วันจันทร์ เลย
เออ
ก็คือผ่าวันเสาร์วันจันทร์คือใช้ชีวิตตามปกติใช้ชีวิตตามปกติวันพฤหัสก็เป็นแบบเหมือนหน้า
พอวันจันทร์ก็ออกได้เลย
เขาเรียกอะไรเหมือนหน้ากระรอกนิดนึง
อ่า
อ่า
แต่ก็ยังโอเค
เออ
นั่นคือออกไปแลดแล้วโอ้ย
โอ้ย ได้ค่ะได้เดี๋ยวไปตัดเอง
เอาไปเจอสังคม
เอาไป
พอเรากลับมาส่องกระจกว่าเราสวยแล้วเรา
เอาไปหาเอาไปเอาสังคม
ไม่คือแบบเพื่อนบอกเฮ้ยออกไปร้านกาแฟได้อะทำไมจะออกมาอันนี้ไม่ได้มาช่วย support งานเพื่อนก็เลยแบบโอเคก็ออกไป
อ่า
จริงๆพี่หลิวย้อนกลับไปดูสภาพวันที่เราไม่ได้ดูแลตัวเองมาแล้วกลับไปดู
ดูนั่นว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร
เอาจริงเหรอตกใจอย่างเงี้ยเหรอ
จริงจริงอย่างนั้นเลยความรู้สึกอ่ะเป็นแบบผู้หญิงคนนี้คือใครมันไม่ใช่แค่เรื่องนี้ไงมันเป็นเรื่อง body ด้วยน้ำหนักลง9 โลเพราะเมื่อก่อนเนี้ยไม่ได้คิดว่าตัวเองอวบนะตอนนั้นก็ยังคิดว่าตัวเองสวยแต่ว่า พอมันย้อนกลับไปบอกอ้าวฉันอ้วนว่ะ
ได้เห็นบอกว่าพี่แพนจะทำอะไรใหม่คือ
อ๋อเหมือนติดใจเหรอพี่หลิว
ไม่บอกเดี๋ยวรอดูเพราะลงโซเชียลแน่ๆไม่เขินเลย
ปี ต้นเร็วๆนี้แน่นอนใช่ไหมคะพี่
ดูแผนในช่วงไทม์ไลน์ว่าเราจะว่างช่วงไหนด้วย
อ๋อ ทำแน่นอน
ค่ะ
ครับ
แต่อันนี้ทำไม่ได้เพื่อให้สวยแต่ทำให้เขาเรียกอะไรอ่ะทำให้มันดีกว่าเดิม
เออครับพี่หลิว
สำหรับคนเป็นแม่
ครับ
อย่างนั้น
คอยหนึ่งเรื่องคือแฟนๆคิดถึงพี่หลิวในผลงานการแสดงจะได้เห็นบ้างไหมครับสำหรับปีนี้
ไม่แน่จ้ะอันนี้ไม่แน่
แต่ว่ามีติดต่อมาใช่ไหมอ๋อมี
มีคุยบ้าง มีคุยอยู่แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่
แต่ว่ารับไหมครับเราอยากใจเราอยากรับไหมถ้าเกิดบทโอเคกับเรา
ตอนนี้ลูกโตแล้ว
เออ
รับได้
ครับก็ติดต่อเข้ามาเนาะ
อ๋อติดต่อได้นะคะหนูอยู่พร้อมกลับมารับงานในวงการแล้วค่ะ
สวยแซ่บขนาดนี้แต่ไม่มีใครมาจีบแน่นอนใช่ไหม confirm
เรื่องจีบเหรอ
เออแบบสวยแซ่บขนาดนี้แบบลุกไป
มันมีไม่ใช่ไม่มี
อ้าว
แต่ว่า ก็บอกแล้วว่าถ้าไม่ได้ทำให้เรามีความสุขมากกว่าที่เป็นอยู่ ไม่เอา
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
อ้าว